สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Sirin จะมาบอกวิธีการห่อซาโมซ่ายังไงเวลาทอดแล้วไม่ให้แตก ทั้งซาโมซ่าแช่แข็งแล้วก็ซาโมซ่าที่ห่อแล้วทอดเลย เทคนิคนี้ง่ายนิดเดียว
รับรองเวลาทอดซาโมซ่าของเพื่อนๆจะไม่มีไส้แตกไส้ทะลักแน่นอนค่ะ เวลา Sirin จะแกะห่อ ซาโมซ่าหรือว่าแผ่นแป้งปอเปี๊ยะนะคะ Sirin ก็ แกะถุงเขาแค่นี้ แล้ว Sirin ก็ ปิดตรงนี้เอาไว้ อันนี้ทับไว้เนาะ ไส้ซาโมซ่า Sirin ผัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรไส้ซาโมซ่าเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ท้ายคลิปวิดีโอ แป้งตัวนี้นะคะเราก็ตัดเป็น สามเหลี่ยม แบบนี้เลย Sirin ไม่ได้ใช้ผ้าชุบน้ำ คลุมนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้เก่งแล้วห่อเร็วขึ้นแล้วนะคะ สมัยก่อนต้องเอา ผ้าหมาดๆชุบน้ำไว้ไม่ให้ใบเขาแห้ง Sirin ทำซาโมซ่าตัวเล็ก เพราะว่า คิดว่าซาโมซ่าตัวเล็กขายดีกว่า ขายตัวละ1 ยูโรนะคะ ลูกค้าเขาไม่กินตัวเดียวหรอก อย่างน้อยๆก็ต้องมี 4-5 ตัวต่อคน อันนี้ Sirin จะห่อแบบแช่แข็งก่อน ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ของแช่แข็งไม่ว่าจะเป็นปอเปี๊ยะหรือว่าซาโมซ่านะคะ ที่เอาไปแช่แข็งในนั้นมันก็จะมีน้ำเนาะไม่ว่าจะเป็นน้ำจากผัก หรือว่าจากมันฝรั่ง เวลาเราเอาไปแช่แข็งแล้วน้ำเขาก็จะเกิดการขยายตัว เหมือนว่าเวลาเราเอาของแช่แข็งออกมา มันจะเหมือนบวมขึ้นมาหน่อยนึง นั่นแหละเกิดจากการน้ำข้างในของเขาขยายตัว เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆห่อซาโมซ่าหรือปอเปี๊ยะแช่แข็งเนี่ยอย่าห่อให้มันแน่นมากนะคะ ห่อให้พอดีรวมนิดๆเผื่อเขาขยายตัวด้วย นะคะ เอามุมนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราถ่ายมุมนี้ก่อน Sirin เอาสามเหลี่ยมมันเป็นสามเหลี่ยม เอาสามเหลี่ยมแหลมๆเนี่ย เข้าหาเรา พับขึ้น ใส่ซาโมซ่าลงไป Sirin ใช้ช้อนชานะคะ วางให้มันเป็นสามเหลี่ยม ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็พับเข้ามา พับเข้ามา จับมุมให้ดี กดตรงนี้นิดนึง ให้มันเป็นมุมไปอะค่ะ ให้มันเป็นมุมแหลมไป เนี่ยค่ะข้างในเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ อะไรเหลืออยู่ Sirin ไม่ได้ทำแน่นขนาดนั้นนะ เพราะว่าถ้าทำแน่นน่ะเราเอาไปแช่แข็งเสร็จแล้วเขาก็จะ บวมขึ้นมาพอเราเอาไปทอดอ่ะ เขาก็จะแตกขยายตัวมากไปแผ่นแป้งเราอ่ะก็จะแตก ก็จะได้อย่างนี้ ถ้าเป็นมือใหม่หัดห่อนะคะถ้าไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีรูมีอะไรสักหน่อยอ่ะไม่เป็นไร ทำไปบ่อยๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะเกิดความชำนาญเอง นี่นะคะวางสามเหลี่ยมไว้อย่างนี้ไอ้สามเหลี่ยมแหลมๆด้านนี้นะคะเอาลงเข้าหาตัว พับขึ้นไปข้างบนทีนี้ Sirin อยากจะให้เพื่อนๆเห็นลายให้ชัดเจนขึ้นนะคะ ด้านนี้เพื่อนๆว่าจะเห็นว่าเป็นสามเหลี่ยมอ้าวสำหรับมือใหม่หัดทำเพื่อนๆพับครึ่งก่อน พับครึ่งแบบนี้ นะคะแล้วก็ กางตรงนี้ออก เพื่อนๆก็จะเห็นรอย อันนี้แหละรอยเนี่ยแหละสำคัญเลย เราก็จะเอาไส้ สำหรับมือใหม่หัดทำก็ใส่ไส้น้อยๆก่อนนะคะ Sirin วางอย่างนี้วางไส้ด้านนี้ วางไส้ด้านสามเหลี่ยมตรงนี้ แล้ว Sirin ก็ปั้น เนี่ยค่ะใช้ช้อนดันใช้มืออีกข้างหนึ่งช่วย ถ้าเยอะไปแล้วก็เอาออก ให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เพื่อที่ว่าเราจะได้ห่อง่ายขึ้นนะคะแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะได้เข้ามุมง่าย เห็นไหมคะ แล้วก็พับเราพับรอยปะเมื่อกี้ไปแล้วนี่รอยพับอ่ะ เราก็พับมาที่เดิม ให้มุมตรงนี้ชนกับมุมด้านนี้ เนี่ยนะคะ เสร็จแล้ว มุมด้านนี้เขาก็เข้ามุมพอดีสวยงาม พับลง ตามรอยนี่เลยค่ะ เขาก็จะไปเป็นมุม พับเข้ามุมเข้ามุมเข้ามุม เนี่ยค่ะแล้วก็ผลักเข้าไป ผลักเข้าไปถ้าอันนี้มันจะเลยหน่อยไม่ต้องให้พอดีก็ได้นะถ้าพอดีมันจะแน่นไงเพราะว่าเราไม่ได้ ทอดเลยนะคะอันนี้แช่แข็งเนาะ ถ้าเขาจะเลยมาก็ให้เขาเลยไปขอให้แบบว่ากิ้งไปแล้วมันพอดีอะ จับมุมด้านนี้ เนี่ยค่ะจับมุมด้านนี้ไส้เขาจะไม่ทะลักออกมาเนาะ เสร็จแล้วก็พับไปเขาจะไปจบตรงไหนเรื่องของเขา เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็พับไป มาถึงทบสุดท้าย เราก็ทาแป้งซิลินใช้แป้งนะคะไม่ได้ใช้ไข่ขาว แล้วก็ พับ จบแล้วค่ะแค่นี้ อันนี้ซิลินไม่ได้ใส่ไส้เยอะนะคะ เพื่อนๆที่มือใหม่หัดทำก็จะได้ทำง่ายๆเริ่มจากใส่ไส้น้อยๆก่อนอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะได้อ้วนกว่านี้ก็เพิ่มเอาถ้าเขาจะอ้วนก็ให้เขาไปอ้วนตรงกลางนะคะมันจะดูสวย แล้วก็จะพับง่าย ลองอีกอันนะคะ ลองอีกทีหนึ่ง เหมือนเดิมวางสามเหลี่ยมไว้ด้านล่าง พับมุมขึ้นไป ซิลินพับอย่างนี้ให้อีกรอบนะคะ จะได้เห็นลาย เพื่อนๆที่ทำเป็นแล้วก็ไม่ต้องพับเนาะสำหรับคนที่มือใหม่หัดทำก็พับสักนิดนึง เก่งแล้วไม่ต้องพับก็ได้นะคะมันจะได้เป็นลายตรงนี้ เราต้องการไส้ของเรา อยู่ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ นี่เอานิ้วของเราช่วยปั้นให้มันเป็นสามเหลี่ยม สินใส่ไส้อีกนิดนึง ซิลินชอบซาโมซ่าตุยตุย เสร็จแล้วเราก็พับไป ตรงนี้เข้ามุมแล้ว พับลงมาตามรอยเลยค่ะตามรอยพับ กดนิดหน่อย แล้วก็กลิ้งไป เขาจะไปจบตรงไหนเรื่องของเขา เสร็จแล้ว นี่ค่ะวิธีพับซาโมซ่าสำหรับแช่แข็งนะคะ รับรองเพื่อนๆห่อแบบนี้ ไม่มีแตก ทีนี้ถ้าเป็นซาโมซ่าแบบไม่แช่แข็งล่ะสบายเลยถ้าซาโมซ่าไม่แช่แข็ง ยิ่งห่อเสร็จแล้วทอดเลยยิ่งดี เหมือนกันค่ะ วางแผ่นแป้งพับครึ่งตอนนี้ Sirin ไม่พับด้านนี้แล้วเนาะเพราะอันที่3ละเริ่มมีความชำนาญละ ใส่ไส้เลยค่ะวิธีวางไส้ Sirin วางเหมือนเดิม ทีนี้ตัวซาโมซ่าที่ไม่ได้แช่แข็งเนี่ยเพื่อนๆจะอัดแน่นให้มันเข้ามุมขนาดไหนก็ได้ เพราะมันจะไม่มีการขยายตัวแล้ว เนี่ยค่ะ จะกดให้แน่นให้อ้วนขนาดไหนก็ได้ กดเนี่ยตรงนี้ยังไม่มีไส้เลยเอาบีบ ไปตรงนี้นิดนึง ให้ไส้มันแน่นให้ไส้มันเต็ม เอากดด้านข้างอีกให้มันบวมเข้าไปอีกตรงกลาง พับมาแล้วเอากดตรงนี้อีกโอ้โหตุยมากอันเนี้ยสวย นี่ก็จะได้เป็นแบบเข้ามุมเข้าเหลี่ยม สวยอ้วนมุมเนี่ยแหลมเปี้ยวเลย เห็นไหมคะ แล้วก็อันเนี้ยทั้งแน่นทั้งหนัก หนักกว่าตัวนี้อีก <laughs> ตัวนี้ถ้าเราเอาไปแช่แข็งอ่ะ พอเขาขยายตัวแล้วอ่ะเวลาเราเอาไปทอดอ่ะ Sirin ก็จะพบว่ามันก็จะแตกนะคะมันจะเป็นแตกริ้วๆปริๆอะค่ะ มันปริถามว่าได้ไหมมันก็ใช้ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าซาโมซ่าเนี่ยมันแตกในหม้อทอดของเราแล้วอะ เวลาเราทำความสะอาดมันก็จะค่อนข้างยุ่งยากหน่อยเนาะเพราะข้างในอ่ะมันเป็นมันฝรั่งที่บดแล้วนะคะ Sirin ไม่ได้ใช้มันฝรั่งลูกเต๋า เป็นมันฝรั่งที่บดแล้วมันก็จะแตกกระจาย เนาะ อันเนี้ยห่อแบบแน่นๆอ้วนๆสามารถเอาไปทอดได้เลยแต่ไม่เหมาะกับแช่แข็งนะคะ ถ้าแช่แข็งอ่ะควรจะหลวมนิดหน่อย อย่าห่อให้มันแน่นนักเพราะเราจะต้องเผื่อเขาขยายตัวด้วย วันนี้ Sirin มาสาธิตแล้วก็บอกเทคนิคนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมห่อซาโมซ่าแล้ว เอาไปแช่แข็งแล้วเฮ้ยมันแตก วิธีทอดก็สำคัญนะคะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วน่ากินไหมเอ่ยน่ากินไหมเอ่ยดู อ้วนตุยตุย ความกรอบไม่ต้องพูดถึง ความกรอบไม่ต้องพูดถึงความอ้วนก่อนเนี่ยความอ้วนของเขาเห็นไหมซิลินชอบแบบนี้ ตุยตุยแบบนี้น่ารักความกรอบ โอ้ยร้อน มาชิมกันเลยจ้า อร่อยเหมือนเดิม อินเดียมาก มันคืออินเดีย มันคือความเป็นแขก มันไม่มีน้ำมันหอย มันไม่มีซีอิ๊วขาว มันคืออินเดีย อันขนาดนี้นะคะ ลูกค้าเขาก็จะกินได้หลายอันอยู่นะ เพราะมันกินเพลิน แล้วมันเป็นอันเล็กๆไง ข้างนอกจะกรอบกรอบ ข้างในนุ่ม เคี้ยวไปโดนแต่เนื้อ พ่อเลี้ยงชอบมากอันเนี้ย อร่อย ซิลินสรุปให้นะคะ ถ้าเพื่อนๆห่อเกี๊ยวซ่า ถ้าเพื่อนๆห่อปอบถ้าเพื่อนๆห่อซาโมซ่าเพื่อที่จะเอาไปแช่แข็ง ก็อย่าห่อให้มันแน่นนักนะคะ หลวมๆนิดนึง เผื่อเขาขยายตัวด้วย ส่วนเพื่อนๆที่จะห่อแล้วเอาไปทอดเลย ห่อแน่นๆได้ไม่มีปัญหานะคะ พอเพื่อนๆรู้อย่างนี้แล้วนะคะ มันก็ง่ายต่อการห่อเนาะ ก็ห่อให้ถูกแล้วกันว่าจะเอาไปแช่แข็งหรือว่าจะกินเลย Sirin รอลูกๆกลับมาบ้าน และเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะ
Ce téléphone craque. C'est quoi? Trop acide.
น่าชิม นี่แหละอร่อย ไม่ชอบเหรอ ใส่น้ำปลาร้าหน่อยไหม
Banana, bala, bala,
ปลาร้า <laughs> เอาไหมอ่ะ
bala.
แม่ว่าใส่น้ำปลาร้าแล้วอร่อยนะ
Non. Maman, faut faire attention.
ไม่เป็นไร เดี๋ยวลุงป้านะอามองไม่เห็นว่าหลานกินปลาร้า
Nidiao.
ก็เนี่ยนิดเดียว
Eh, maman, moi je crame.
โนแอร์ตัวนี้เลยเนี่ย ดือดึน ดือดึน ดือดึน
<laughs> Oh, ça fait.
ค่ อยๆแกะ ปลาตัวนี้นะคะ ชื่อเขาชื่อ โดคาด
Mm.
ครั้งแรกที่ Sirin ได้ยินชื่อปลาตัวนี้นะ มันชื่อ Sirin ได้ยินว่า ดอขาด โอ้โห ตาย พ่อคุณ ดูเขาแกะ โอ้ยเละเทะหมดเลยโนเอ
Mmh. En fait, อร่อย
มาม่าบอกแล้วใส่ปลาร้าแล้วอร่อย จิ้มนิดเดียวลูก
อร่อยครับ
โอ้
นุ้ยไหนบอกซอสไม่อร่อยไง ตักใหญ่เลย พอแล้วทำดีๆแม่พูดจนเหนื่อยแล้วเนี่ย
Bye bye. À bientôt.
สวัสดีลุงป้านาอาก่อนครับ อิ่มหรือยัง อิ่มหรือยัง
Oui. เริ่มพบกันใหม่
คลิปหน้า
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 สวัสดีค่ะ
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 โอ้โหบัว
À bientôt.
ว้า ว
ไม่พร้อมกันเลย เอาใหม่ 1 2 3 โอ้โหบัว
Au revoir.
À bientôt.
อาบิโต อีกแล้ว
On recommence.
Un.